แม่นท่อ เน้นตัวนั้นละ
กราบนมัสการปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับผม มาตามแนวทางของปู่ซองบนครับ เอฟ ซี ครับผม
เอา เอาเชียงเชียงเลยบ่
ครับผมเข่งๆเลยปู่ฝันบ่ปู่เฮ้อตัวไหน
ฝันฝันฝันแล้วงวดว่าหันมันบ่ออกไหม
เออ
ฝันว่าใส่เบ็ดไหม
โอ้
ติดกบ ปลดแล้วปลดอีกปลดแล้วปลดอีก
เออ
มันบ่ออก มันบ่ออกเจ็ดเก้าพอตีเจ็ดเก้ามันเคยออกเจ็ดเก้า
ครับผม
แต่งวดนี้สิเอาเจ็ดเก้าคือเอา
โอ้เม็ดเดียวเลย
บ่มันมันนี่เจ็ดเก้าเขาว่าสิซื้อข้างล่าง
ครับผม
เออแต่ว่าข้างบนนี่มีเลขสามตัวอยู่
โอ้งวดที่แล้วนี่ฝันว่าได้ใส่เบ็ด
แม่น
ว่ามันสิมาคักๆว่าติ
มาสิมาคักมันบ่มามันสิมานำก้น
โอ้ปู่ก็เลยย่ามันมาน้ำก้น
แม่นเจ็ดเก้าแหละ
อืม
เจ็ดเก้าตัวเดียวนี่
ครับ
ครับแต่มาสมบัติมัน เลขมันมันสิของข่อยมันสิออกบนเนี่ย
โอ้
อืมมันเคยออกเจ็ดเจ็ดเก้าไหม
ครับ
มันก็ฟันเซเบอีกมันก็สิออกเจ็ดเก้าแต่มันสิเป็นบนเด้
โอ้
คิดว่ามันสิเป็นบนมันสิมันสิแม่นบ่
ครับ อืม
แต่เลขอัน อันนี้ก็น่าเล่มเลยอยู่เลขของฝัน
ครับ เอ่อ
สามตัวหางเดียว
เจ็ดเก้านี่เป็นเลขความฝันบ่ปู่
แม่นเลขของฝันใส่เบ็ดยังมาฝันว่าใส่เบ็ด้
โอ ฝันว่าได้ใส่เบ็ด
ใส่ ใส่เบ็ดติดกบเหมือนกันว่า
อืมใช่
ติดปลดเอาปลดเอาใส่ ควางคนละห้องแอบนะ
โอ้
ข้อยก็ตีเลยเจ็ดเก้าเลย <laughs> ข้อยว่ามันก็ออกเจ็ดเก้า
เออ เออ
อืม วันนี้น้ำน้ำตัวนี้
โอ้
น้ำเจ็ดเก้า
ครับ
แต่ว่าให้ซื้อล่าง เปรียบเพียงให้ซื้อล่างตีเพราะบนออกไปแล้ว
อืม
ขยันบ่ออกขยันบ่ออกล่างน้ำบนล่าง เรียกบนนี่เอา สี่แปดศูนย์
เออ
ตัวเดียว
มาจากไหนปู่เลขบนนี่
เออเรียกบนเรียก เด็กหน่อยดอกเด็กหน่อยบอก
อืมผีติปู่
บ่เด็กหน่อยคนห้องนี่ละ
เออ
เออ
โอ้เด็กน้อยมันบอก
เออมันบอกว่าอย่าบอกปู่นะปู่ สี่ซื้อลมหายว่า
อืม
สี่แปดศูนย์มาห่วย มึงตัวกูตัวให้เล่นเออก็เลยลองเบิ่ง
เออ
ลองเบิ่งลองเบิ่งซื้อดอกแต่เลขเลขตัวมากก็เจ็ดเก้าแหละ
อืม
แต่เลขอันนี้ สี่แปดศูนย์ซื้อไว้นะ
สี่แปดศูนย์
แม่นสามตัวสี่ แปด ศูนย์ตัดหางพร้อมตัดหางพร้อมบน
อืม มันสามตัวมันบนอยู่แล้วปู่
อืม
อืมใครสิบ่ซื้อล่างเนาะ <laughs> เออโอ้
แต่ตัดเออตัดหางตัดหางแปดศูนย์ มันจะเออตัดหางแปด
สองตัวนี่ตัดแปดศูนย์
แปดศูนย์อืม นะครับ
สี่ศูนย์
มันจะตัดลายไปนั่น
เฮ้ย
ตัด
มันอยู่ในนี่เลยปู่ตัดก็ตัดหมดแล้ว
แม่นเนาะ
สี่แปดนี่แหละบัดนี้
แปดสี่โอ้สี่แปดแปดสี่
เออ ครับผม
อืม
เออ
เอาล่างนี่เจ็ดเก้าตัวเดียว
ล่างนี่ เจ็ดเก้าตัวเดียว
แม่น เน้นเลยเจ็ดเก้า
ครับผม
เน้นล่างเลย อืมเนี่ยก็กลับกันเลย แม่นเจ็ดเก้าเจ็ดหก
ครับ ล่าง
อย่าง
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
อืม
พอฟันแล้วใช้เบ็ดวงกลมไปแล้วขีดเส้นใต้ไว้เด้
เออ
เส้นใต้เออนี่
อืม
พอ
ครับผม
บ้านนี้ที่ขีดขีดตัวขีดตัวแปดศูนย์พี่
เออตัววงกลมแปดศูนย์
แมนท่อ
อืม
เน้นตัวนั้นละ โอเคบ้านนี้
อืม
จ้าจ้าเลย
จะเอาแข็งแข็งแน่นอนปูเนาะ
เอาเฉียนเฉียนเลยบ่ต้องไปลำเลียงเลย
กันบ่ตัดหางเดียวไว้ให้โอ้ยละนั่งกดเตี้ยนเตี้ยนอยู่ปู
โอ้ยคือบอกว่าหยิบมานั่ง
เออว่าลืม
ดอกหยิบมานั่ง
ว่าไปยังปูใกล้จะแล้วแล้ว
เออ
อืม
นี่ละ
ฝันดีตลอดบ่ปู
ฝันฝันดีอยู่ฝันดีอยู่แต่ว่ามันมันพิจารณาไปเลขข่อยไหม
อืม
ว่าแล้วก็ซื้อสี่สองออกสองสี่
เออ
เออซื้อหาหนึ่งออกหาสอง เมื่อว่าหันจะบ่เขา ซื้อน้ำเจ็ดเก่าบ่เขา
โอ้ปูก็เลยว่ามันสิมางวดนี้
อืม คิดว่า มันบ่ออกมันมันสิออกน้ำก้นนะ
เออ
แต่ถ้าก็ออกน้ำก้นเลยเหรอเลข
คันออกน้ำก้นนี่ตรงๆเล่นบ่ปู
แม่นเจ็ดเก่าเลย
อืม
เพราะว่าใส่เบ็ดเบ็ดไปเปลี่ยนเจ็ดไหม
เออ
กบเป็นเก้าไหมตีไม่ต้องไปตีหลายตัว
ครับ
อืมตีเท่านั้นกบตัวบักแง่งตาแดงขึ้นไหม
แล้วก็เน้นล่างอย่างเดียวอีก
แม่นเน้นล่างเพราะว่าบนมันออกไปแล้ว
ครับ
มันออกไปแล้วมันบอกซ้ำกัน
อืม
เน้นล่างอย่างเดียว เจ็ดเก้าตัวเดียวเลย
โอ้ เจ็ดเก้าเม็ดเดียวเดี๋ยวเริ่มหัวลงนะครับเด้อเจ็ดเก้าก็มีเจ็ดหกนำ
แม่น
อืม
มันก็ธรรมดาแต่ว่าของข่อยก็เจ็ดเก้าคือเจ็ดเก้าเนี่ย
เออ
กันบ่ออกก็คือไปพุ่น
เออ
ประเทศ พม่าพุ่น
โอ้
<laughs> มันสิบ่มันสิบ่มันบ่จังซั่นนะ
ก็ไป เออ
คันถือก็คือถือคันบ่ถือก็คือไปพุ่นประเทศพม่าเลย
อืม
บ่ได้ไปลำยีน้ำไร
อืม
เป๊ะกับเป๊ะรวด
นะ
เน้นเจ็ดเก้า
ฝันดีตลอดเลยบ่ปู่
แม่นแม่น ดัตั้งบอกเขามาหันกูไม่เห็นมัน
เออ
หันกูขามให้พ่อใหญ่เอ้ยตั้งตั้งพระประธานไหมตั้งนะธาตุมันตั้งมอง้ทำไม
โอ ครับ อืม
เขาฝันเนอสันโอ้ฝันดี
อืม
ฝันดีตลอดพระทหารหน่อยมันหกมันหก
เออ
มันโปกหนาแล้วมันว่าโปกหนา
โอ้ก็เลยมาเอากิ่งขามีหยังออก
อืมออกว่าเอ้ยเปลี่ยนไปแล้วเอ้ยจังซี่ได้ไหมล่มทอนแม่นก็ว่า
เออ
ล่มบ่เขาอีกเที่ยวเลยสัน
โอ้เพิ่นว่า
อืมเออเออเฮ็ดให้แล้วสัน
ครับผมอืม
ก็ฝันดีว่า เน้นตัวนี้แหละแต่ว่าเขาเน้นข้างบนเน้นแปดศูนย์นะข้างบน
โอ้ฮะข้างบนนี่เน้นแปดศูนย์
แม่น
กันเอาไว้คือสี่ศูนย์กับสี่แปด
แม่นเน้นแปดศูนย์ข้างล่าง
อ่าล่างนี่เจ็ดเก้าเม็ดเดียว
แม่นเท่านั้นแหละ
อืมครับผมสามตัวบนครับอยู่ที่ผม แปดศูนย์ศูนย์แปด สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่แปดแปดสี่เด้อสี่ครับผมอ่าเจ็ดหกเจ็ดเก้าครับเอาหัวขึ้นหัวลง
อืม
สำหรับเลขตัวนี้ดังมานะครับเนาะ อืม อืมมันใจไหลบันไดปูงวดนี่
เมื่อเตรียมรอยอยู่
เต็มร้อยอยู่
แม่นเตรียมรอยเตรียมร้อยเลยเพราะว่ามักมักมักเจ็ดเก้าไป
โอ ครับ
มันบอกงวดว่าหันมันสิออกงวดนี้ <laughs> คิดว่าไหม้
โอ ครับผมอืม
มัน
ออกงวดว่าหันเนี่ยโยนไปแห้งบ่ปู
มันโอ้ย โอ้ยเบิดสองพันนะ
โอ้
โอ้ยอยากพาก
ครับ
ออกคลิปพร้อมหมดแล้ว
<laughs>
โอ้ยเบิดหลาย ตัวเดียวได้เนี่ยสองพัน
ตัวเดียวเลย
เจ็ดเก้าตัวเดียวเลย
โอ้ครับผมอืม
ซื้อได้สี่ล้านเนาะ
โอ
ซื้อ้ล้านเดียวเขาบ่ขาย
ครับ
เขาขายให้สี่ล้านโนสารเท่านี้ละ
อืม
ล้านละห้าร้อยล้านละห้าร้อย
สำหรับเลขตัวนี้สองพันครับอีทีครับผม
ห้าร้อยห้าร้อย
อ่า
ว่าออกจะได้ออกหกสามโอ้ยเจอใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่มันบอก
เออครับ
มันบอกเจ็ดหกขันออกเจ็ดหกนี่แห่งนี้ตกใจหลาย
เออ
นี่มันออกห่างมันออกห่างกันอยู่
ครับ เอฟ ซี ครับผมอืม
เทียดเทียดสั่งศาลาซอยกันเนาะ
ครับ
ศาลาหัวหัว ฝนตกมาหาหมองอยู่บ่มี
สลาหัวอะไรบอกปู
แม่น หมองอยู่บ่มีเลยนี่มันหมองนั่งสิสวดมนต์ก็เทิงยากอยู่นี่
โอ้มันหัว
คนมุ่ง คันเฮียนน่ะมันหัวลบเนี่ยมันหัวเบิดเด้
ครับผมแมนอยู่ปู
มันคนมุ่งบ่ดีเบิ่งแล้ว
อืม
มันสร้างมุ่งนี่สร้างสร้างบ่มีตาวะ
เอาเน้นๆครับ เอ ซี ผมสี่แปดศูนย์บน อ่าเจ็ดหกล่าง อ่าบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ครับ อ่าตัวเดียว สองพัน ครับสำหรับปูเน้นๆเลยครับ เอฟ ซี ผม
อืม
โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคำว่าเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีมากครับผม
เปียด เจริญพร นี่เน้นเลย